ครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ นี่นี่ขึ้นมาแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วน้องเขาขึ้นแล้วนะครับ ผู้ชายผู้ชายครับ
เขาชนอะไรอ่ะพี่
คือรถเห็นเขาว่ารถชนกันแล้วก็น้องเขากระเด็นลงไปอ่ะ ใช่สองคนแต่คนหนึ่งอ่ะตกใช่ตกแค่คนตกตกตก ตกผู้ชายตกไปครับแต่ว่าเห็นว่ากระแทกกับขอบด้วยเป็นดูนะ ที่ที่คนสันติครับคลองรอหนึ่งครับผม ตอนนี้น้องเขาอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับผมก็คือขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะส่งตัวไปโรงพยาบาลนะครับผมขอให้น้องเขาปลอดภัยนะครับ เคลียร์ทางให้หน่อยครับผมเจ้าหน้าที่เขาจะออกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้จะพาน้องเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ รถออกรถออกรถออกเลย อย่าละ ลาวีวีหิงปลอดภัยขอให้ปลอดภัยนะ ตอนนี้น้องเขาขึ้นบนรถแล้วนะครับอยู่บนรถเจ้าหน้าที่แล้วตอนนี้อยู่รถเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ